สวัสดีครับวันนี้นะครับมาในคิวของเครื่องจักรทำถนนกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับอาจมีรถบดล้อยางนะครับ เป็นตัวเก้าล้ออ่าเป็นตัวเก้าล้อนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีชื่อรุ่นว่า DYNAPAC R ยี่สิบ บี นะครับก็เป็นรถบด DYNAPAC นะฮะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยรูปทรงของเขานะครับก็จะเหมือนกับพวกซาไก ที เอส หนึ่งห้าศูนย์นะครับพวกสปงสเปคเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็เหมือนกันหมดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขามีสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มจากสภาพภายนอกรอบตัวกันก่อนนะครับ พวกบอดง body ภายนอกเนี่ยนะฮะก็อย่างที่ลูกค้าเห็นนะครับ ก็สวยเดิมนะครับตามสไตล์อยู่แล้วนะครับนี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นรถบดเก้าล้อนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ดูสภาพยางด้านหลังนะครับเนี่ยนะฮะ อ่ายางก็ยังจัดว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะเอาไปก็ลุยงานได้เลยนะครับอืมนี่นะครับ ด้านหลังของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีรอยผุของตัวรถอะไรเลยนะครับเนี่ยนะฮะ สภาพสวยนะครับ เนื้อตัวเลี่ยมดีหมดเลยนะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวเราพาดูรอบคันนั้นก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ในส่วนของที่นั่งคนขับนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับอ่าเดี๋ยวเราดูรอบคันนั้นก่อนนะครับ นี่นะฮะ อาร์ ยี่สิบ บี นะครับคันนี้นะครับ มาสวยนะครับ นี่นะฮะพวกตัวทงตัวถังของเขานี่ก็บอกเลยนะครับ ว่าไม่ได้มีรอยผุเลยนะครับเนี่ยนะ อ่าเรียบเนียนนะครับ แล้วก็ยางด้านหน้าของเขานะครับ ก็เหมือนกับด้านหลังเลยนะครับยางเอาไปก็ลุยงานได้เลยนะครับเนี่ยนะ สภาพยางยังอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้เลยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะรถบดก็ดูง่ายๆนะครับ ถ้าตัวถังไม่ผุนี่ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับอ่าเนี่ยนะฮะยางก็โอเคนะครับ อยู่ในสภาพที่โอเคนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปนะครับเดี๋ยวเดินขึ้นไปพาไปดูนะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูในส่วนของคนขับกันต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อกันด้วยเครื่องยนต์เลยนะครับโอเคครับไป เนี่ยนะครับขึ้นมาในส่วนของที่นั่งคนขับนะครับ หน้าตาของเจ้าตัว DYNAPAC R ยี่สิบ บี ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับอ่าเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของพวกในโซนของปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็จะมีสายยางรดน้ำให้เรียบร้อยนะครับ สายยางดูดน้ำนะครับ มีติดมาให้ครบหมดเลยนะครับเนี่ยนะฮะหน้าตาด้านบนของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์เออเกียร์ธรรมดานะครับ แบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะ หน้าตาโซนหน้าตาคอนโซลคนขับก็จะประมาณนี้นะครับนะนี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าของเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาเครื่องของเขานะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดฝาขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ ว่าเครื่องยนต์คันนี้เขามีสภาพเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับเนี่ยนะฮะสภาพของเขาเนี่ยก็ยังจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยนะครับ พอใช้ได้นะครับเนี่ยนะฮะเครื่องยนต์เขาก็จะเป็นเครื่องยนต์ ISUZU นะครับเครื่องยนต์ ISUZU หก บี ดี หนึ่ง นะครับเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับอ่าเนี่ยนะฮะ ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยหรือว่ารูปทรงของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับซาไก ที เอส หนึ่งห้าศูนย์ เลยนะครับเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับเดี๋ยวอาจให้ดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆนะครับว่าเขามีสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยนะครับในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกตินะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนของเครื่องยนต์เลยนะครับอ่าเนี่ยนะฮะเป็นเครื่องยนต์ ISUZU นะครับเดี๋ยวลองเบิ้ลเครื่องให้ดูนิดนึงนะครับ อ่าเนี่ยนะครับเครื่องยนต์ก็ทำงานได้แน่นปกติดีมากๆครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัว อาร์ ยี่สิบ บี คันนี้ครับผม
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับในตัวรถบดเก้าล้อคันนี้นะครับ DYNAPAC R ยี่สิบ บี คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามนะครับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรอัดได้ที่ด้านบนขวามือได้เช่นเคยเลยนะครับอ่าอาจจะมีรูปรายละเอียดเลยครับของเจ้าตัวรถคันนี้นะครับแล้วก็จะมีวิดีโอนะครับตัวที่เราขับทดลองใช้งานหน้าร้านกว้างๆนะครับส่งให้ลูกค้าดูกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับอ่าเนี่ยนะฮะตัวนี้นะครับมาสภาพสวยมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเราครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัวรถบดเก้าล้อ DYNAPAC R ยี่สิบ บี คันนี้ครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ